แต่วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกัน เรามา PLC กัน เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เราก็รู้จักวิธีที่จะเลือกสมรรถนะ เรารู้จักวิธีการออกแบบนะคะ เพื่อพัฒนาพฤติกรรมสมรรถนะตรงนั้น ถูกไหมคะ อย่างเช่นศูนย์ขุนยวมใช่ไหมคะ ศูนย์ของอาจารย์มนเนาะ
ศูนย์ขุนยวมด้านนี้เนาะ
เหรอคะ อาชี้ผิดนะคะ
ขุนยวม ชี้ผิดทางค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าอะไรคะ เอาสมุดสมรรถนะมากาง แล้วร่วมคิดร่วมทำใช่ไหมคะ ลงแรงลงใจว่าเนาะ เราจะเดินทางไปทางไหนอย่างไร
ถูกต้อง
อันนี้คืออย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดการยกระดับความรู้ความเข้าใจ แต่ถามคุณครูว่าเอาละถ้านะคะ
อ่า
เราร่วมทำแล้วเธอสองคนทำแล้วที่ศูนย์น่ะนะคะ เธอส่งมาให้ฉันสิ
เออ
นะเอาเธอโยนไฟล์มาให้ฉันสิ
ปัญหาเดียวกันไหมอ่ะ
PLC ไหมคะ พีไหมคะ ศูนย์เธอเสร็จยัง อาจารย์จะลงนิเทศแล้วนะคะ เสร็จแล้วเธอโยนมาให้ฉันหน่อย PLC ไหมคะ
ก็พีอยู่นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ
ก็พีอยู่ <laughs> อ่ะ
คุณครูตอบได้น่ารักมากเลยนะคะ คุณครูบอกว่าก็พีอยู่นะคะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โอเค มันเริ่มต้นใช่ไหมคะอาจารย์มน
ใช่ใช่
มันเริ่มต้นจากว่าเอาละอย่างน้อยที่สุดเธอเป็นต้นคิดไงนะคะ
เออ
แล้วฉันก็มาศึกษาเรียนรู้จากไฟล์ของเธอ และฉันก็เอ๊ะ ใช่ไหมคะ
อยากขัดมากเลยอาจารย์ค่ะคือเรื่องการโยนไฟล์เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงให้อาจารย์จิตราไอ ในอดีตหลายปีมาแล้วเนาะเกือบ10 ปีละได้มีโอกาสไป ช่วยดูประกันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะหลายๆศูนย์ไม่ใช่โซนพื้นที่นี้นะไม่ต้องกังวล เขาก็ใช้วิธีโยนไฟล์ค่ะอาจารย์จิตราแล้วเราก็ต้องไปตรวจประกันเขาใช่ไหม ปรากฏว่าการโยนไฟล์คือการเรียนรู้เราก็ได้เรียนรู้ว่าชื่อศูนย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ <laughs> นะ มันถ้าโยนไฟล์มันก็ต้องโยนแบบมีความหมายหมายถึงว่าโยนมาแล้วกลุ่มของพวกเราได้เอาไฟล์นั้นเนาะมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่ะไม่ขัดแล้วค่ะไอเสร็จแล้ว
โอเคค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ แต่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาเนี่ย เราก็ต้องเอากลับมาวิเคราะห์เนาะ โอเคว่า เอ๊ะ ถ้าเพื่อนเขาเขียนแผนมาแบบนี้นะคะ เราวิเคราะห์แล้วในมุมมองของเราเนี่ยนะคะ เราคิดว่ามันควรจะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกไหม มันควรจะปรับอะไรไหม เอ๊ะ เราควรจะยกโทรศัพท์ถามเพื่อนไหมว่า เอ๊ะ ตรงนี้เราปรับไหม มันก็จะเริ่มต้นนะคะ เกิดกระบวนการตรง PLC ตรงนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ PLC เนี่ยมันจะช่วยยกระดับความรู้ของคุณครู นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้วันนี้คุณครูมาเนี่ยก็ถือว่าเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเทคนิคการจัดการชั้นเรียนเป็นอย่างไรใช่ไหมคะเมื่อวานเนี่ยเห็นคนนะคะ พวกเราเนี่ยโยนคำถามนะคะถึงอาจารย์มีน
อ่า
นะคะพฤติกรรมเด็กนะคะ เด็กไม่นอนเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรใช่ไหมคะในขณะที่ถามอาจารย์มีนอยู่เนี่ย ศูนย์อื่นๆก็ฟังเนาะ
ใช่
ฟังแล้วก็เมาส์กันด้วยนะว่าเอ๊ะเคสนี้ฉันก็เจอแล้วฉันแก้แบบนี้แบบนี้
อืม อืม
นะคะมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มันมีบรรยากาศแบบนี้นะคะเราจึงเรียกว่าเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะทางวิชาชีพ
แห่งการเรียนรู้ก็เสริมอาจารย์จิตรานิดหนึ่งก่อนที่อาจารย์มีนจะบรรยายในหัวข้อนี้ค่ะเห็นอาจารย์มีนถือแก้วกาแฟมาเนาะ <laughs> เราก็เลยแบบว่า เราก็ PLC กันก่อนเหมือนกันทีมวิทยากรเองก็ PLC มาก่อนเหมือนกันว่าโอเคเราเจอเคสพวกนี้อย่างนี้อย่างนี้ประเด็นนี้เนี่ยเราควรพูดไม่พูดอย่างไร เห็นไหมคะคือทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเปิดใจยอมรับเนี่ยค่ะ เนาะ เราฟังแล้วเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ยอันเนี้ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะอ่ะเชิญค่ะพี่
จริงๆแล้วเนี่ยเรา PLC กันค่อนข้างตลอดเวลาในชีวิตของเราจริงๆอะเพียงแต่ว่ารูปแบบของ PLC นั้นเนี่ยมันจะเป็นการ PLC แบบไหนอย่างในทีมของวิทยากรเองนะคะพอ เรา มาบรรยายกันเสร็จหรือก่อนที่เราจะมาบรรยายเนี่ยเราพูดคุยกันแล้วว่าโอเคเราจะบรรยายในประเด็นไหนใครจะขึ้นใครจะลงเราจะส่งต่อกันแบบไหนนะคะอันนี้เรา PLC กันวางแผนร่วมกันแล้วทีนี้เมื่อจบกระบวนการแล้วเนี่ยเรายังต้องกลับไปนะคะเราต้องกลับไป PLC กันต่ออีกนะคะอาจารย์มนก็จะ PLC อาจารย์จิตราว่า พี่พูดดีนะในวันนี้ค่ะนะคะ แต่ได้ไหม
และและ
ไม่แต่ห้ามแต่นะคะพี่พูดดีแล้วค่ะนะคะและพี่จะดูดีกว่านี้อีกถ้าพี่มี ระดับโทนเสียงนะคะนะขึ้นลงหรือพี่มีลูกเล่นนะคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการ PLC เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการ วางแผนร่วมคิดร่วมทำนะแต่ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการพัฒนาตัวเราเองนะคะมันจะมีคนมาสะท้อนเราเพียงแต่ว่าณวันนี้เราเปิดใจไหม
อืม
นะคะเราเปิดใจ่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการทำ
ใช
PLC นั้นเนี่ยนะ เป็นเส้นมาแปะเป็นเส้นแต่เพื่อนบอกว่าเธอ
ใช่ใช่
เราว่า ถ้าเราเพิ่มไปอีกนะเพิ่มวัสดุอะค่ะไม่เอาเทปกาวแต่เอาเป็นทางภาคเหนืออาจารย์จิตราจำไม่ได้ว่าเขามีพืชอะไรอะค่ะที่เขาเอามาถักอะค่ะเป็นหวายเหรอคะ
มันนิ่มเนาะมันเหมือนเชือกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าเอามาถักตรงนั้นนะคะเอามาถักแล้วก็เอามาวางเป็นเส้นตรงนะคะแล้วให้เด็กเดินเมื่อเด็กเดินแล้วเนี่ยนะคะเด็กจะได้เรื่องของการ
สัมผัส
สัมผัสผิวสัมผัสที่เด็กได้นะคะแล้วมันก็ยังไปอิงกับความเป็นท้องถิ่นด้วย
ผิวสัมผัส อ่า
นะคะคุณครูก็ปรับแผนทันทีเลยค่ะ
ใช่ เราเสริมเนาะเผื่อพี่จิตร MI อาจารย์มนช่วยเสริมนิดนึงเชียงรายเนี่ย ก็เจออย่างเงี้ยพอเราลงนิเทศเนี่ยพอแนะนำเรา PLC กันเบื้องต้นคุณครูคงเป็นเหมือนกันทุกท่าน ในใจคุณครูก็บอกว่าอาจารย์อยากพูดอะไรก็พูด ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวจะทำของที่วางแผนไว้เบื้องต้นอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่าทุกครั้งที่เราลงคือเรา PLC และ LS สุดท้าย น้ำตาร่วง น้ำตาใครร่วงไม่รู้คือคุณครูก็มาสะท้อนให้ฟังว่าตอนที่ลงเนี่ยไม่เชื่ออาจารย์หรอกอาจารย์มาจากไหนก็ไม่รู้อาจารย์จะจิตรามาจากมมส.อาจารย์มนมาจากสวนดุสิต อาจารย์จะรู้บริบทเด็กเขาได้อย่างไร เขาไม่เชื่อหรอกที่แนะนำเขาไม่ทำหรอก แต่สุดท้ายเขาก็ทำ เพราะว่าพอจัดกิจกรรมแล้วมันไปไม่ได้เรื่องโยนบอลหรืออะไรนะพี่เนาะจำไม่ได้แล้วล่ะมันหลายกิจกรรมพอเราแนะนำว่าทำไมไม่อย่างนี้อย่างนี้ล่ะคะคือเราแลกเปลี่ยนกันเนาะคือเราไม่รู้บริบทแต่เราก็คือเอ๊ะทำไมเราไม่ลองคือไม่ได้บอกว่าไม่ได้ชี้นิ้วทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ไม่ใช่นะคือทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนมุมมองความคิดเหมือนที่เพื่อนเขาแนะนำเรื่อง การใช้พืชของท้องถิ่นมาถักซึ่งมันดีมากนะ มันดีมาก วันนี้ ที่เราสองคนมาพูดเนี่ยเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่คุณครูต้องทำแล้วเดี๋ยวสุดท้ายคุณครูก็ต้องทำเหมือนกัน นะคะแต่อยากให้รู้ว่าคือมันคือของดีที่การที่เราได้แลกเปลี่ยนกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย PLC เนี่ยมันทำให้เราเกิดกระบวนการนะคะคือเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงเกิดกระบวนการเรียนรู้เราเรียนรู้ร่วมกันเพราะเราร่วมคิดร่วมทำแล้วมีใจ ที่จะทำงานร่วมกัน ถ้าใจมันมาเนี่ยนะคะมันไปถึงเป้าหมายได้แต่เป้าหมายต้องชัดเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
PLC เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวเด็กจริงๆเป้าหมายของมันเนี่ยนะคะคือต้องการให้เกิดการพัฒนาในตัวผู้เรียนหรือตัวเด็ก แต่เมื่อเราทำแล้วเนี่ยมันทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองด้วยนะคะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเองด้วยเพราะโดยกระบวนการที่เราจะ PLC กันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรเราต้องควบคุม ตัวเองที่จะต้องฟังหรือแม้กระทั่งควบคุมตัวเองในการที่จะสื่อสารนะคะโดยไม่ใช้คำพูดหรือวาจาที่ประหัตประหาร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย PLC เนี่ย นะคะมันพัฒนาทั้งตัวผู้เรียนแล้วก็พัฒนาคุณครูด้วยพัฒนาความก้าวหน้าของคุณครูด้วยนะคะทีนี้ ในเวลาทำ PLC อะค่ะนะคะ PLC เนี่ยอยู่บนพื้นฐานความเชื่ออะไรอยู่บนพื้นฐานความเชื่อว่าการสอนหรือการปฏิบัติงานของครูนะมีผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูพูดเพราะเด็กจะทำไมคะ เด็กจะพูดเพ่ราะ
ใช ใช
นะคะถ้าคุณครูแต่งตัวสวยเด็กก็จะ
่
แต่งตัวสวยใช่ไหมคะอย่างนี้
แม่ปูแม่ปู <laughs> แม่ปู
นะคะ การสอนของคุณครูเนี่ยถ้าคุณครู เปลี่ยนแปลงการสอนจากมือของคุณครูเป็นมือเด็กนะคะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสอนเนี่ยเรามักจะทำไมคะอุ้ยด้วยความเป็นครูใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้เด็กได้นะคะเธอต้องอย่างนั้นสิต้องอย่างนี้สิหยุดนะนะห้ามตลอดเลยใช่ไหมคะแต่ คุณครูออมกับคุณครูปุ๊กออกมาเมื่อเช้าบอกการจัดการห้องเรียนเนี่ยนะคะกฎกติกาก็ให้เด็กมีส่วนร่วมจะพูดจะจาอะไรก็ค่อยๆพูดอย่าประหัตประหารนะคะอย่าใช้แต่สายตาว่าไง บอกให้เงียบนะ หยุดนะ นะคะไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณครูนะคะ มี การเปลี่ยนแปลงนะคะจากมือคุณครูสู่มือเด็กนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปฏิบัติงานของคุณครูนะคะมันก็จะมีผลต่อการพัฒนาผู้เรียนคือเด็กน้อยของเราการเรียนรู้ของครูก็คือการเรียนรู้ของผู้เรียนอาจารย์มนว่าจริงไหมคะ
แน่นอนนะคะ เริ่มโยนแต่เราจะไม่โยนกลับนะวันนี้
โอเคค่ะ
เห็นไหมการเรียนรู้ของครูอ่ะมันก็ส่งผลการเรียนรู้ผู้เรียน ครูมาวันนี้ค่ะครูได้กิจกรรมไปตั้งเยอะแยะถูกไหมคะได้เดี๋ยวอาจารย์ปุ๊กแถมเก็บเด็กให้ด้วยนะ คือเราไม่มักจะไม่ใช้คำว่าเก็บเด็กแล้วนะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีข้อความที่ขัดแย้งกันเนาะเรื่องระหว่างการเก็บเด็กกับการเตรียมตัวให้พร้อมของเด็กนะคะเราก็ได้งานเนี่ยกิจกรรมเนี้ยกลับไปพัฒนาเด็ก เล่าให้ฟังว่าการเรียนรู้ของครูไปสู่เด็กอย่างไรนะคะแอบเอาเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งคือ โรงเรียนเอกชนโรงเรียนหนึ่งเราก็เชิญคุณครูไปอบรมเรื่องของ BBL ในการ จัดประสบการณ์ให้เด็กนะคะซึ่งโรงเรียนนั้นเนี่ยลูกสาวอาจารย์มนเนี่ยเรียนอยู่ที่นั่นเราก็ได้โควต้านะคะที่จะเอาคุณครูไปคุณครูก็ไปอบรมทำ BBL นับหนึ่งนะอาจารย์เหรียญนับหนึ่งยังไงไม่รู้นะอาจารย์เหรียญใช้ประจำนะคะ1 ถึง 10เนาะ คุณครูกลับมาที่โรงเรียนคุณครูมาฝึกเด็กเลยวันรุ่งขึ้นถามว่ารู้ได้อย่างไร ก็ลูกสาวกลับไปแล้วสอนแม่นับแต่แม่นะรู้แล้วว่าแม่เอาครูไปขับรถไปรับครูขับรถมาส่งครูที่โรงเรียนเนี่ยค่ะสู่เด็กก็ได้บริหารสมองสอง ฝากเนี่ยนะค่ะต่อค่ะอย่าโยนสิพี่โยนแล้วเดี๋ยวยาว
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพครูเนี่ยนะคะ เป็นอาชีพที่ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคุณครูว่าใช่ไหมคะ ใช่เนาะเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วบางครั้งมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่เป็นทางการเช่น วันนี้เด็กห้องพี่ร้องไห้ตลอดเลยมาโรงเรียนไม่นอนเลยอ่ะใช่ไหมคะมันเป็นแค่การเปรยเท่านั้นเนาะแต่เราไปเปรยกับเพื่อนร่วม อาชีพด้วยกันเพื่อนข้างห้องเอาแล้วในความเป็นครูสัญชาตญาณของความเป็นครูมันออกแล้วเธอต้องอย่างนั้นสิเธอต้องอย่างนี้สิใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น การเรียนรู้ของครูเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราหยุดไม่ได้นะคะเราหยุดไม่ได้โดยเฉพาะเราเล่นอยู่กับเด็กเด็กที่มี จุดตั้งต้นมีปัจจัยแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเด็กคือโจทย์เด็กคือครูของเรานะคะที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อหาวิธีการนะคะมาพัฒนาเขานะคะอันนี้เป็นความเชื่อของ PLC เนาะอีกอันนึงเนี่ยคือนะคะคือครูเนี่ยมีความแตกต่างกันในความแตกต่างกันเนี่ยวันนี้เราก็มองเห็นเนาะเรามองเห็นว่าเนี่ยคุณครูมาเนี่ยนะคะ คุณครูก็มีความสามารถที่หลากหลายนะคะคุณครูบางคนร้องเพลงเก่งนะเก่งกว่าอาจารย์ปุ๊กอีกนะคะแต่วันนี้เพียงแต่อาจารย์ปุ๊กไม่ให้โอกาสไม่เปิดโอกาสถือไมค์อยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียว
โดน
นะคะโดนนะคะเดี๋ยวกลับไปหลังจากนี้สงสัยเรียกโดนเข้าห้องเย็นเพื่อ PLC
โดน
นะคะเนี่ยเห็นไหมคะคุณครูจะมีความแตกต่างกันนะคะบางคนเก่งในเรื่องของ การแก้ปัญหาเด็กด้วยประสบการณ์ของตัวเองบางคนเก่งในเรื่องของเทคนิคการเตรียมเด็กให้สงบ บางคนเก่งในเรื่องของการออกแบบกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในความเก่งเหล่านี้ค่ะเราจึงต้องเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันฉันรู้เธอรู้นะคะโอเค
อ่าใช่ใช่ แต่ว่ามีแต่นะอันนี้อาจารย์เหรียญไม่เกี่ยวนะเรื่องแต่แล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเวลาที่เราแลกเปลี่ยนกันเนี่ยค่ะ เราคงไม่เขาเรียกว่าอะไรนะบูลลี่กันนะ คือเราต้องพูดกันแบบเป็นกัลยาณมิตรคือแลกเปลี่ยนกันคือพูดกันถามว่าอ่ะมาทั้งอย่างเงี้ยอาจารย์จิตราอาจารย์มนอาจารย์ปุ๊กอย่างเงี้ยสนิทกันไหมแต่เวลาเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะหมายความว่าคำที่เราใช้เนี่ย ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเราจะไม่บอกว่าพี่จิตรหนูบอกพี่แล้วไงพี่อย่าพูดอย่างนี้สิโอ้พี่กินเวลาหนูไปตั้งเยอะหนูไม่เคยพูดเลย
และแกดีกว่าฉันยังไง
หนูก็อะไรอย่างงี้ <laughs> อย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ
เราถามว่าสนิทไหมเรารู้จักกันมามากกว่า10 ปีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าสู่โหมดว่าเวลาที่เราทำ
อันนี้ก็กัลยาณมิตร
PLC ใช่ไหมคะ นะคะเราจะมี โอเคเราจะมีกระบวนการทำ PLC ยังไงนะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยมันต้องมีประเด็นก่อนถูกไหมคะประเด็นหรือปัญหาก่อนนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณครูกลับไปที่ห้องเรียนของคุณครูนะคะเชื่อมโยงจากที่อาจารย์มีนพูดเมื่อวานใช่ไหมคะ
อืม
สมรรถนะพฤติกรรมเนาะพฤติกรรมสมรรถนะนะคะที่คุณครูไปดูแล้วนะคะโอ้ตัวเขียวขึ้นมากมายเลยแสดงว่าเด็กเราได้แล้วนะคะส่วนใหญ่เราได้แล้วแต่พอเราประเมินปรากฏว่าเอ้ยตัวแดงนะคะ เยอะเลยอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นปัญหา
อืม
นะคะหรือเราพบนะคะพฤติกรรมสมรรถนะที่มันยังไม่เกิดขึ้นตามวัยนะคะเด็ก ยังปรับตัวไม่ได้ นะคะมาโรงเรียนยังร้องไห้อยู่นะคะหรือแม้กระทั่งอะไรนะคะการที่เด็กเล่นเพศตัวเองอย่างเงี้ยนะคะหรือการที่เด็ก
อืม
ร้องกรี๊ดไม่สนใจเพื่อนเลยนั่งไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราค้นพบปัญหาเราเอาปัญหาเหล่านั้นน่ะ มาตั้งต้นนะคะแต่เป้าหมายของเราคือเราต้องทำไมคะวิเคราะห์ว่ามันเป็นปัญหาจริงไหมนะคะแต่การวิเคราะห์ปัญหาไม่ใช่พ่อแม่ทำให้ดูแน่เลยแกนะคะเราไปแก้ไขอะไรได้ไหมคะไม่ได้เนาะบอกว่าโอเคเราไปหาเอกสารเราไปอ่านหนังสือเราไปปรึกษาผู้รู้มาก่อนไหมนะคะแล้วเราก็มาวางแผนร่วมกันจากการที่ฉันไปอบรมน นะคะ อาจารย์มีนบอกฉันว่าแบบนี้นะในการที่
ใช่บอกว่าอย่าตัดสินนะอย่าเป็นผู้ตัดสินเขานะ
ใช่ห้ามตัดสิน
อ่า อืม
นะคะ เพราะ อาจารย์เหรียญบอกเราว่า ครูไม่ได้มีหน้าที่ในการวินิจฉัย คุณครูจำไว้เลยนะคะ สิ่งต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นพฤติกรรมของเด็กที่เกิดขึ้น คุณครูไม่มีสิทธิ์ในการวินิจฉัย เพราะคุณครูไม่ได้เป็นหมอ นะคะ คุณครูไม่ได้เป็นหมอ คุณครูคือครูที่ทำหน้าที่ในการสังเกตว่าสมรรถนะนั้นเกิดขึ้นหรือยัง
อืม
ตามวัย นะคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสิน อย่าด่วนตัดสิน แต่การที่เราจะไปตัดสินใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำไมคะ เราต้องมีข้อมูลใช่ไหมคะ เหมือนกับมีคนมาบอกเราอะมาว่าเราอะใช่ไหมคะ เรามักจะถามกลับว่า แกรู้ได้ยังไง หลักฐานที่แกมาว่าฉันเนี่ยใช่ไหมคะ เรามักจะถามหาหลักฐาน เพราะฉะนั้นเด็กก็เหมือนกันนะคะ เราต้องมีข้อมูลเพียงพอที่จะมา support เพื่อจะยืนยันว่าเด็กนั้นมีปัญหา แล้วเราก็วางแผนที่จะแก้ปัญหานะคะ ซึ่งการวางแผนนั้นน่ะนะคะ มันอาจจะมาจากการที่เราไปถามผู้รู้ ไปอ่านหนังสือนะคะ ในโลกโซเชียลต่างๆนะคะ สามารถค้นได้หมดเลยจากประสบการณ์เรานะคะ แล้วทำไมคะ เวลาเราทำ PLC นะคะ ตรงคำว่า สร้างแผนการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ จริงๆแล้วอยากให้คุณครูเนี่ยได้ มีชั่วโมงในการพูดคุยกันนะคะ มีชั่วโมงในการพูดคุยกัน อาจจะเป็น หลังเลิกเรียนเนาะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เด็กนอนนะคะ สักนิดหนึ่งคุณครูวางแผนนิดหนึ่งว่าวันนี้เราจะรวมกลุ่มกัน PLC เรื่องอะไร แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ให้มันกลืนอยู่กับเนื้องานของคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ วางแผนร่วมกัน แล้วก็เอาสิ่งที่เราพูดคุยกัน วางแผนกันเนี่ย ลองเอาไปใช้ดูซิ นะคะ ใช้แล้วเป็นยังไง เอากลับมาพูดคุยกัน มันดีมันไม่ดีเอามาสะท้อนนะคะเอาผลมันมาสะท้อน ทำอีกนะคะ ให้มันเป็นวงจรนะคะ ให้มันเป็นวงจร ทีนี้พอมันเป็นวงจรแบบนี้ หมายความว่าวางแผนเสร็จปุ๊บ เราเอาไปทำ ทำเสร็จปุ๊บ เราเอามาพูดคุยมาสะท้อนกัน ทำอีกนะคะ ดูซิว่าผลมันเป็นยังไง เมื่อคุณครูทำแล้วจนเห็นผลชัดเจน คุณครูฟังดีๆนะคะ เมื่อเห็นผลชัดเจน ตรงนี้ค่ะ มันจะเกิดเป็นแนวการปฏิบัติที่ดี หรือเกิดเป็นนวัตกรรมสำหรับ ตัว คุณครูหรือศูนย์พัฒนาเด็ก ตรงนี้อาจารย์จิตราเชื่อมนิดนึงได้ไหมคะ เมื่อคุณครูทำประกันคุณภาพใช่ไหมคะ คุณครูต้องตอบโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณครูต้องตอบโจทย์ว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของคุณครูนั้น มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือไม่ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณครูทำ PLC คุณครูสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้เลย ถูกไหมคะ คุณครูทำไปเรื่อยๆนะคะ เกิดวงจรของการพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณครูจะเกิดเป็นแนวปฏิบัติที่ดีและเกิดเป็นนวัตกรรมในการจัดการศึกษาในการพัฒนาเด็ก ถูกต้องนะคะ คุณครูก็สามารถตอบโจทย์ นะคะ ให้กับสมศหรือการประกันคุณภาพตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมคะ คุณครูทำให้เป็นงานในหน้าที่ของคุณครู แต่มันตอบโจทย์ได้ตั้งเยอะ และที่สำคัญที่สุดคือในความเป็นครูเนี่ยอะไรมันจะชื่นใจไปกว่าการที่เราเห็นลูกของเราเนี่ยเกิดการพัฒนา อะไรที่มันจะชื่นใจมากไปกว่าการที่เรามีเพื่อนร่วม คิด นะคะ มิตรคู่ใจ อันนี้มันเป็นรางวัลของการเป็นครูใช่หรือไม่คะ ขอเสียงหน่อยถ้าใช่ อ๋อค่ะ
ซาบซึ้งมาก <laughs> นั่งฟังกันเงียบพอบอกสมศคือไม่ต้องกลัว สิ่งต่างๆเหล่านั้นคือเราทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เก็บร่องรอย
ใช่
ไม่ได้เก็บข้าวเก็บของให้เป็นที่เป็นทาง คราวนี้ในกระบวนการ PLC เนี่ยถ้าทำต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่อง แน่นอนสุดถ้าไม่เกิดนวัตกรรมคือคุณครูขี้เกียจ เพราะอะไร เพราะว่ามันเกิดได้แน่เลย เพราะว่าพวกเราอะค่ะเชื่ออย่างเลยว่าครูปฐมวัยเรามีความคิดสร้างสรรค์ เราอยู่กับเด็ก เพราะฉะนั้นในการแลกเปลี่ยนถ้าแลกเปลี่ยนกันจริงๆ เราจะปิ๊งไอเดียของเราอยู่เรื่อย แล้วเราจะสร้างชิ้นงานตรงนั้นสร้างสื่อ ส่วนมากนวัตกรรมเรามักจะคิดว่าเป็นสื่อนะ มันไม่ใช่แค่สื่อเท่านั้น มันเป็นกระบวนการด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปกันไกลนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อทำแล้วในกระบวนการของ PLC เนี่ยนะคะ กลับไปแล้วคุยกันเลยค่ะ วันนี้เราจะนัดกันเนาะ เราจะทำ PLC เมื่อไหร่ เรื่องอะไร เป้าหมายของเราคืออะไร นะคะ เอาแล้วก็ทำเป็นร่องรอยหลักฐานเอาไว้ เป็นรูปภาพ เป็นข้อสะท้อนออกมาว่าวันนี้เราทำ PLC แล้วเนี่ย เราได้อะไร เราได้อะไร เราได้เรียนรู้อะไรนะคะ
เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยโยงว่าเดี๋ยวงานวันเนี้ยงานของเราต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจารย์มนโยงให้นะคะ
แต่ถ้าทำ PLC ไม่สำเร็จ หมายความว่าเราตั้งเป้าแล้ว เราพูดคุยกันแล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จ เราก็กลับมาวิเคราะห์ใหม่นะคะ วิเคราะห์วางแผนกันใหม่
ก็ใช้ใหม่ไปนะคะคราวนี้ดูหลักการ
โอเค ทีนี้เวลาทำ PLC นะคะ คือ